สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะมาตัดผักโขมกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ผักโขมของเรานะคะ เขาก็ เริ่มจะเลยกินแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะแต่ก็กินได้นะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะผักโขมของเรา งามๆเลยนะคะเพื่อนนี่ มีผักโขมแดงนะคะ ผักโขมสีเขียวนะคะเพื่อน เดี๋ยววันนี้เราก็ จะ มาตัดไป ผัดน้ำมันหอยกันนะคะ นี่ วิธีตัดนะคะเพื่อนแล้วก็ เราก็จะตัดช่วงช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ แล้วก็ให้เขาแตกขึ้นมานะคะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อน ต้องขอโทษนะคะเพื่อนช่วงนี้ รถบรรทุกจะวิ่งนะคะเพราะว่าช่วงเย็นน่ะ เขาไม่ได้วิ่งกันนะคะ หลังสี่ทุ่มขึ้นไปเขาก็ไม่ได้วิ่งกันนะคะ ช่วงนี้เขาก็ จะทำเวลากัน นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แขนงที่เราตัดไปกินแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อน เราก็ได้กินตลอดนะคะ อันนี้ก็คือรอบที่สองแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะเพื่อน ผักโขมของเรานะคะ นี่ นี่ก็ได้จานหนึ่งแล้วนะคะเพื่อน จานใหญ่ด้วยนะคะ นี่ ผักปลอดสารพิษเรานะคะ อ่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เอาผักโขมมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ